สวัสดีค่ะทุกคนบูมสาวใต้อยู่สวีเดนพามาหาเห็ดอีกแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเก็บกันเลย เก็บไปเลยนะมัน โอ้ โจนี่อืม ตั้งโชเลยพี่น้อง ตะมุตะมิ เก็บไปก่อนเก็บไป ดูค่ะสวยๆเลย เดี๋ยวไปร่วมไปทางตัวด้วย ดอกนึงอีกดอกนึง มันมันมือเลย โซ ดูดอกนี้ค่ะ น่ารัก ดอกนี้ดอกนี้สองดอก สองดอกสองดอกสวยสวยสวย สวยสวยสวยแป๊บเดียวไล่ดอกเลย ดูค่ะยบ ยบอยู่ ยบอยู่ตรงนี้ อืมข้าข้าวจั่ว โอ้ยพึ่งให้พึ่งให้พึ่ง ให้พึ่งหัวส้มอ๋อไม่ใช่ ให้พึ่ง ได้หนาว ไม่รู้หนาวไหม ดูค่ะ ให้พึ่งหัวส้ม อืม อืมอืมดูค่ะ นิ่ม ดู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  เออเปิดเล่นไหม หัวส้ม หัวส้ม พึ่งหัวส้มค่ะ แบบนี้สวย อืม อันนี้เห็ด ผึ้งหวาน เก๋เลยไหมโอ้ไม่เก๋ค่ะ เห็ดผึ้งหวาน yes โอ้ยสวย สวยมาก สวยสวยสวย มาค่ะมาตัดข้ากันเลยรบนี้ตัดก่อน มันนี่เยอะเกินไป สวยค่ะ สวยสวย สวยหนึ่งดอกแล้วค่ะ หนาว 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 หนาวค่ะแบบนี้ เรียบร้อย อืมหนาวลาว อืม โอ้ย สวยสวยสวย สวยงาม สวยค่ะดอกนี้ อันนี้หัว หนาวเพื่อนๆเอาไม่ได้เน่า อืมอันนี้ก็เป็นฟองน้ำเลยแข้งโปก ไอ้ตะมุตะมินี่ ได้ค่ะ ได้ อันนี้ก็ได้ มาดูอันนี้พวงนี้ ถ้าหมูไม่เอาก็ตอนเช้าก็เลยเอ้ยเก๋มา ได้นิดหนึ่ง อืม อันนี้เสียเลย อันนี้ได้ นี่ได้ มาลุ้นอันนี้กัน เฟบเฟบเลยแต่ว่าบุมรู้สึกได้ เอ้ย ตรงนี้เค้นเค้นได้อยู่ อันนี้ล่ะ อืม อืม อืมแข้งโปกอันนี้ได้ สวย หนาว เรียบร้อย แข้งแข้ง ได้ค่ะ แข้งโปก อันนี้ฟ้าเลยสวยๆนะนี่ เดี๋ยวไปโรย ไว้ค่ะไปห้ากันโตมีเลยค่ะมีเลย เจอเลยค่ะเห็ดผึ้งนี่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  เอ้ยเป๊ะ ดอกนี้น่าจะเป๊ะ ดอกนี้เก๋เลย สวยสวยสวยอ้ายตัวตาก แบ่งกันเนาะ อืมดูค่ะ สวยสวยสวย อืมดอกนี้สวยอ่ะ ไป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  นี่ค่ะ ดอกนี้ยาวมาก <laughs> แต่ค่าแข้งปลูก ยาวอย่างเร่ง นี่ดอกอืมหนาว อืมเล่ได้ได้ไหม ค่าแข้งแต่ว่า แต่ว่าไม่ค่อยสู้ผ้าเลยไหมโอ้ได้ได้ได้ค่ะแข้งอยู่เลย นู่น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 ดอกตะมุตะมิพนัน อยากได้ตะมุตะมิพนันเลยเพื่อนๆนี่นี่ดอกคนนี้ ดอกตุ่มตูมันอืมค่าก็ช่วยล่ะบัดนี้ นี่นี่แบบนี้ นอนไม่ตั้งกินดิ นอนพลายพยายามใช้อยู่นะ นอนว่าคงโรยนี่ เห็นไหม อืมดูค่ะ อืมสวย เนี่ยอุ่มตุ่มตูมันเนี่ยสวยมากค่ะ น่ากิน เนี่ยดอกสวยๆแบบนี้เป๊ะ นี่ งาม อืม เห็นไหม แบบนี้สวย ดอกไข่ส้มดอก นี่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  ตั้งมีตัวเดียวลืมมีดแล้วบูมจ้ามั่วแล้ว อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งนู่นค่ะดูค่ะ เอ้ย ดูดูสามดอกนี้ งาม คนงามชนะเลิศ อืมชนะเลิศ สวย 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 นี่สวย สวย สวย สวยแม่สามดอกนี้ เอาไป โซ นี่เหรอพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอกดูค่ะสองดอกแล้ว สองดอกแล้วเออตะมุตะมิ สองดอกแล้ว สาม สี่ สี่ดอกเลยค่ะอย่าลืมมีดแล้วนะ บอกด้วยถ้าบูมลืมมีดสี่ดอกตรงนี้ โอ้ยเป๊ะๆอ่ะ เป๊ะๆเลย สี่ดอกตรงนี้ อืม สี่ดอกค่ะ สี่ดอก อืมนอนเออหายสวยสวย ทิ้งเฉียวด้วย ได้ค่ะ งามงามพี่ไว้ตรงนี้ข้างแข็งๆ อืม เรียบร้อยนี่ อืมเรียบร้อยไม่ต้องลุ่น อันนี้ ได้อยู่ เป๊ะพี่น้องชาวไทย ดูค่ะ แป๊บเดียวนี่ ดูค่ะตรงนี้ล่ะตะมุตะมิแบบเนี้ยสวย สวยงามตะมุตะมิอัน ดูค่ะ อืมงาม เห็ดผึ้งหวานเพื่อนๆโอ้ยดูค่ะ อืมสวย สวยมากเลยเดี๋ยวเราไปตัดขากันเจอแล้วค่ะ ตะมุตะมิเลยตรงนี้โอ้ยสวยสวย ดอกนู้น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 เพื่อนๆ เห็นไหมคะ นั่น อีกหนึ่งดอก yes อืม อยู่อีกแล้วดูค่ะแป๊บเดียว ตรงนี้เป็นที่ดินหนึ่งรายแล้วบุ้มว่าที่บุ้มเก็บทุกปี เจออีกแล้วนี่ไง โอ้ยดูค่ะ ส่งดอกนะ ดอกนี้หนาวเลย ดูดอกดูดอกดูดอกดูนี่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  ดอกนี้ค่ะ อืม คาดใช่เลยแต่ว่า เดี๋ยวไปตัดค่าทีเดียว เฮ้ยเยอะๆเดี๋ยวแต่ผมเห็นอยู่ นี่ค่ะ ดอกเยอะอย่างแรงดอกนี้ ดอกนี้ด้วย แต่ดอกนี้นั่งไม่ได้นะส่งดอกนี้ เฮ้ย ตัดค่าพึ่งเฮ็ดพึ่งว่าให้ดู หนาว เห็นไหมนอนเป็นใหญ่ๆเลย นอน นอนนอน นอน ได้แต่หัวยิดหนึ่งเบงกับนอน อืม ได้ค่ะข้าว หนาว เน่า ได้เลยค่ะวันนี้ดูค่ะผลงานเยอะเลย เยอะจริงๆ เดี๋ยวตั้งให้ดู เดี๋ยวจะเอามาตั้งให้ดูค่ะดูค่ะ เยอะไหมเพื่อนๆแป๊บเดียวจริงๆนี่หลังเลิกงานแล้วนะเนี่ย นี่หลังเลิกงานค่ะ แป๊บเดียว หลังเลิกงาน ผักเถียงก็เก็บ แต่ปีนี้เฮ็ดบูมว่ามันหน่อยนะปีที่แล้วมากว่า ปีที่แล้วมากว่านี่นัดนัดเนี้ย ปีนี้มันว่าแห้งแล้งไหมก็ไม่รู้เฮ็ดไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเท่าใดอ่ะพอปีที่แล้วบูมเก็บจังรู้ไหม พอปีนี้ไม่ได้รับไตไม่มีเลยเฮ็ดพอมีเวลาเก็บนี่บลูเบอรี่ด้วยไหม แป๊บเดียวค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามและกดไลค์บูมนะคะขอบคุณมากทุกกำลังใจบูมขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วนะคะสวัสดีค่ะ